ชาดก500ชาติเรื่องอรรถกถามหิสชาดก ชาดกว่าด้วยลิงกับควาย ณ กรุงสาวัตถี มีลิงตัวหนึ่งชอบเข้าไปในโรงเลี้ยงช้างเป็นประจำ มักจะนั่งบนหลังและถ่ายอุจจาระปัสสาวะเป็นประจำ เนื่องด้วยเจ้าช้างนั้นใจเย็นไม่ได้ถือสาอะไร จึงส่งผลให้เจ้าลิงทำแบบเดิมเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่งมีลูกช้างเข้ามาแทนที่ เจ้าลิงกระโดดขึ้นไปบนช้างก่อนจะฉี่ใส่ ผ่านไปไม่นานก็เหมือนเสียงสิ่งของกระทบพื้นดังขึ้น งวงใหญ่คว้ามับก่อนจะเหวี่ยงลงไปบนพื้น ตามด้วยเท้าหน้าเหยียบร่างที่นอนอยู่บนพื้นอย่างไม่ปราณี เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นมีหมู่พระภิกษุสงฆ์ได้เห็นเข้า ต่อมาถูกยกให้เป็นหัวข้อวิพากษ์วิจารณ์ขึ้น ขณะนั้นพระศาสดาได้เสด็จผ่านมาพอดี แล้วตรัสถามว่าพวกเธอนั่งประชุมกันเรื่องอะไร เมื่อทรงทราบแล้วจึงตรัสว่าไม่ใช่บัดนี้เท่านั้น ในอดีตก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาเล่า ในอดีตกาลสมัยพระเจ้าพมทัตครองราชสมบัติในกรุงพาราณสี มีกระบืออยู่ตัวหนึ่ง รูปร่างสง่างาม ร่างกายนั้นเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ เขายาวโค้งสวยงาม อาศัยอยู่ในป่าเขตหิมวันตะ ควายป่ามักจะท่องเที่ยวไปตามเชิงเขาและป่าทึบเพื่อหาอาหาร จนกระทั่งวันหนึ่งได้เจอต้นไม้ต้นหนึ่งที่อุดมไปด้วยพืชพันธุ์ เจ้าควายดีใจพร้อมทั้งปรีตรงไปยังเป้าหมาย กินอย่างอร็ดอร่อย เมื่ออิ่มแล้วควายป่ายังคงยืนอยู่ที่เดิม พร้อมกับมองสำรวจไปรอบๆ ขณะเดียวกันนั้นเองมีลิงตัวหนึ่ง ปีนลงมาจากต้นไม้ แล้วขึ้นไปบนหลังของพระโพธิสัตว์ พร้อมกับเอ่ยทักทาย ควายป่าก็ไม่ตอบอะไร เพียงแค่ยืนเฉยๆ เจ้าลิงเริ่มพูดจากวนประสาท เมื่อไม่มีปฏิกิริยาใดๆจากควายนั้น จึงถ่ายอุจจาระปัสสาวะรดแล้วจับเขาทั้งสองข้างโหนไปมา แต่ทุกอย่างก็ยังคงเงียบ เมื่อแกล้งยั่วโมโหไม่สำเร็จเจ้าลิงแสบนั้นจึงปีนต้นไม้กลับไปเหมือนเดิม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวนซ้ำไปซ้ำมา จนกระทั่งวันหนึ่ง เทวดาที่สิงอยู่ต้นไม้ทนดูไม่ได้ถึงกับเอ่ยปากดูก่อนพระยากระบือ เพราะเหตุไรท่านจึงอดกลั้นการดูหมิ่นของเจ้าลิงชั่วนี้ได้ พระยากระบือตอบกลับว่าท่านลุกขเทวดา ถ้าเราจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่กว่าลิงตัวนี้ ถ้าไม่อดกลั้นโทษของลิงตัวนี้ไซความปรารถนาของเราจักถึงความสำเร็จได้อย่างไร เมื่อรุกขเทวดาได้ยินคำตอบของพระโพธิสัตว์แล้ว ถึงกับเกิดความนับถือในพระยากระบือนี้ 2-3 วันต่อมา มีกระบือตัวใหม่ มายืนอยู่ที่โคนต้นไม้นี้ เจ้าลิงชั่วเคยตัวกระโดดขึ้นหลังควายตัวนั้น พร้อมกับเอ่ยทักทาย ยังไม่ทันที่เจ้าตัวจะทำธุระเสร็จเสียงเหมือนอะไรตกมาที่พื้นอย่างรุนแรง เจ้าลิงยังไม่ทันจะตั้งตัว กระบือตัวนั้นวิ่งเข้ามาหาอย่างเต็มแรง เขายาวแทงไปที่ท้อง พร้อมกระชากออกอย่างรุนแรง เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังลั่น พร้อมกับเลือดสาดกระเซ็นตามแรงกระบือเปื้อนไปทั่ว กีบเท้าที่แข็งแรงกระทืบเข้าไปที่ล่างอีก เสียงกระทืบพื้นดังขึ้นเป็นจังหวะ เศษเนื้อกระเด็นกระดอนไปคนละทิศละทาง รุกขเทวดาที่อยู่ใกล้ใช้มือทั้งสองข้างปิดตา พร้อมกับแง้มมือออกเล็กน้อย เพื่อดูเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า เจ้าลิงตัวนี้ตายเพราะนิสัยตัวเองแท้ๆ รุกขเทวดากล่าว พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประกาศสัจจะทั้งหลาย แล้วประชุมชาดกว่า กระบือดุร้ายในครั้งนั้น ได้เป็นช้างดุร้ายตัวนี้ในบัดนี้ ลิงชั่วช้าในครั้งนั้น ได้เป็นลิงตัวนี้ในบัดนี้ ส่วนพระยากระบือในครั้งนั้น คือเราตถาคต ฉะนี้แล